สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป คลิปนี้จะพาทุกคนมารีวิวพลุที่จะทำการจุดเคาท์ดาวน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะโอเคทุกคนหลังจากที่เราทำการซื้อมาแล้วนะก็ไปหลายร้านอยู่นะร้านแรกไม่มีชุดใหญ่ทุกคนผมก็เลยไปร้านที่สองแล้วก็ร้านที่สามนะ ก็ได้มาตามนี้ฮะนี่ฮะเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทนะทั้งหมดปีนี้เราจัดหนักนะสำหรับพลุที่จะทำการจุดต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า เอฟ ซี ขอมาเยอะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละตัวเลยฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่นะโอเคไปชมกันเลย อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวมารีวิวแต่ละตัวเลยว่า พลุที่เราจะทำการจุดในค่ำคืนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันเลยฮะ ไล่จากตัวแรกเลยทุกคน นี่ตัวนี้เลย อันเล็กๆฮะเล็กๆตัวนี้ Happy Boom Happy Boom ไหมเนี่ย Happy Boom ฮะตัวนี้ราคา เก้าสิบ บาททุกคนเป็นอันเล็กๆนะก็จะมีแกะให้ดูเลยแล้วกัน นี่ฮะข้างในก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยเป็นพลุแท่งๆนะแต่ว่าเป็นอันเล็กนะ อ่ะ เดี๋ยวรอชมความสวยงามฮะ
สวยสวยสวย ที่สองอ่ะเริ่มแล้ว ไม่ไฟที่เหลือ เล็กๆนะแต่ว่า ไอ้ยัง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 ไม่หมด อีกสามอันอยู่ ขอตัวก่อน หายยัง สุดท้ายอะ ชุดเบาแล้วก็ชุดใหญ่ ไม่นานเว้ย โอเคฮะจบไปแล้วหนึ่งชุด
ต่อมา สะเก็ดดาวฮะตัวนี้ หนึ่งชุดนะหนึ่งแพ็คก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หกอันนะก็แต่ละอันน่าจะมีหลากหลายสีอะ สองช็อตเฮ้ยสอง step สอง step นะทุกคนตัวนี้ รอชมรอลุ้นกันนะว่าจะ สวยงามอลังการขนาดไหนสะเก็ดดาวนะโอ้โหชื่อสะเก็ดดาวตัวนี้ได้มาในราคาสามร้อยทุกคน
แล้วเริ่มแล้ว
ต่อมา บิ๊กกันห้านัดนะตัวนี้ราคา เก้าสิบบาททุกคนอันละสี่สิบห้าบาทนะ ของยี่ห้อนี้การันตีได้เลยว่าของดีแน่นอนนะ บิ๊กกันห้านัดนะมานับไปพร้อมๆกันนะว่าจะครบห้านัดจริงหรือเปล่าอะ เหยียบตีนนะ <laughs> เหยียบตีนกันดู
แบนหมด
ไปแล้วหนึ่ง โอ้โห
เหยียบเหยียบเตียนเหยียบเตียน
ว้าว
สองแล้ว สาม
โอ้
อีกสอง สี่ละ
โอ้โห
เพส
ต่อมา รวยอินเตอร์ตัวนี้โอ้โหชื่อนี้ จุดแล้วรวยเลยใช่ไหมเนี่ย กล้องไม่โฟกัสเลยอ่าเนี่ยรวยอินเตอร์ มีรายละเอียดอะไรบ้างมีฮะรายละเอียดก็คือสิบหกนัดทุกคน แล้วก็มีหลากหลายสีแน่นอนนะดูจากรูปแล้วเห็นไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะยังไม่เคยจุดนะปีนี้เป็นปีแรกนะเอามาลองให้ทุกคนได้ดูกัน เอาแล้วเอาแล้ว หายแล้วหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห ต่อมาช็อกเกิลรวยขั้นเทพฮะยี่สิบห้านัด ยี่ห้อนี้อีกแล้วทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอนฮะยี่ห้อนี้ สีน่าจะสวยอะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะก็รอชมกันนะตัวนี้ได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบบาททุกคนราคาเบาๆฮะ สบายๆซื้อเล่นได้ฮะราคานี้ไม่แพง ยี่สิบห้านัดแล้วตัวนี้ไปแล้ว ว้าว โอ้ โอ้โห โอ้ แฮปปี้บูม รายละเอียดมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้นี่ฮะ ชื่อแฮปปี้นะรวมดาวสิบหกนัดมีสิบหกนัดทุกคนแฮปปี้บูม สิบหกนัดสิบหกช็อตนะรอดูกันว่าจะครบสิบหกช็อตไหม นะประมาณนี้ตัวนี้ราคา สองร้อยห้าสิบบาททุกคนไม่แพงฮะ ไปแล้ว ว้าว โอ้สามลูกเลยเมื่อกี้ ว้าว ว้าว โอ้โห ต่อมาทุกคนรวยมหัศจรรย์เก้านัดสองชิ้นโอ้ตัวนี้น่าสนใจฮะ กล่องใหญ่ด้วยนะยี่ห้อนี้อีกแล้วเนี่ยการันตีได้เลยว่าของดี รูปเขาก็โอ้เท่มากฮะตัวนี้ผมก็อยากเห็นเหมือนกันนะ นี่ไงชื่อเขาอ่ะดูรายละเอียดนะทุกคน ชื่อสินค้ารวยมหัศจรรย์เก้านัดสองชั้นนะ เก้านัดมีสองชั้น ยังไงเนาะสองชั้นเนี่ย อาจจะระเบิดชั้นแรกแล้วก็ไประเบิดข้างบนอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละน่าจะแบบนั้นเลยนะ ตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูราคานี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคน น่าจะคล้ายๆสกายริสอะตัวนี้สกายริสปีนี้ผมหาไม่ได้นะไม่มีเลย แต่ผมว่าตัวนี้น่าจะคล้ายๆสกายริส เริ่มได้ อุ้ยไปแล้ว ว้าว โอ้ โอ้โห เอ้ย ต่อมาทุกคนจรวด หนึ่งจุดห้า นิ้วตัวนี้จะมีเสียงนะทุกคนนะเสียงตอนขึ้นวีดแล้วก็จะระเบิดข้างบนตึ้มคล้ายๆกับพลุยักษ์อะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่แบบนั้นนะแต่ว่า ผมชอบเสียงมันตอนขึ้นนะตัวนี้ผมชอบมากเลยปีนี้หาได้นะทุกคน รอชมความอลังการนะนี่ สวยแน่นอนนะยี่ห้อนี้ โอ้โห โอ้โหขึ้นสูงมาก โอ้โหไหวมากนะตัวนี้ ไอ้บ้องยาวอะไอ้บ้องยาว นี่ฮะชื่อเขา แปดช็อตนะตัวนี้บ้องยาว Big Bright อะ Big Bright เอ็น แปดนัดนี่ราคาสองร้อยแปดสิบบาททุกคน ราคาสบายๆอะ แต่ผมว่าสวยแน่นอนตัวนี้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แปดนัดทุกคนมานับไปพร้อมๆกันนะ ไปแล้วฮะหนึ่งนัด ว้าว ไปหนึ่งนัดละโอ้ โหขึ้นสูงมากฮะ ไปแล้ว สามแล้ว โอ้โห โอ้โหมันขึ้นสูงมากแล้วก็ระเบิดใหญ่มาก โอ้โห โหนี่ก็หมดแล้ว ต่อมาทุกคนพลุจีนสามนิ้ว Happy Boom ยังไม่เคยจุดเหมือนกันนะสามนิ้ว เคยจุดแต่สี่นิ้วนะแต่ผมว่าน่าจะ อลังการไม่แพ้สี่นิ้วอะราคาก็พอได้อะสบายๆราคาอยู่นี่ทุกคนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่ะรอชมความสวยงามนะ โอ้โห สามนัดนะเอ้ยสามนัดสามนิ้วอะ อุ้ยสามนิ้วแต่ว่าสวยมากนะ ต่อมาทุกคน Happy Boom เหมือนกันนะคล้ายๆตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่าตัวนี้ ขนาดจะใหญ่เพิ่มขึ้นมาหน่อยอะเนี่ยจากสามนิ้วมาเป็นสี่นิ้วนะ ลูกเดียวนัดเดียวอะแต่ว่าอลังการยิ่งใหญ่แน่นอนตัวนี้ สวยงามแน่ทุกคน ตัวนี้ได้มาในราคาแตนแตนแตนนี่ฮะราคาเอาเรื่องครับแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หกร้อยเก้าสิบบาททุกคน อู้ ว้าว โอ้โห ใหญ่มากนะตัวนี้ แล้วก็ขึ้นสูงมาก โอ้ย กล้องมันจับไม่ทันเลยมัน คือมันระเบิดใหญ่มากทุกคนแล้วโอ้โห คือมันมันเลยมุมของกล้องมือถือที่จะบันทึกได้คือมันใหญ่มากครับเมื่อกี้ สี่นิ้วนะแฮปปี้บูม ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะเมื่อกี้ ว้าว โอ้โห ถือว่าคุ้มค่าไหมผมว่าก็ พอได้อยู่นะ สามนิ้วสี่นิ้วแต่สี่นิ้วนี่มันใหญ่มากเลยนะสามนิ้วก็สวยอะราคาก็ ถูกกว่าสี่นิ้วเยอะด้วย แนะนำสามนิ้วกำลังสวยอะ ถ้าสี่นิ้วนี่ผมแนะนำให้คนที่จะทำการถ่ายเนี่ยต้องไป ยืนไกลๆอะมันจะได้แบบว่าจับรายละเอียดของที่จะระเบิดเนี่ย จับได้หมดเลย โอเคเดี๋ยวพาไปดูจุดที่เราปล่อยฐานพลุเมื่อกี้กัน โอ้โหหอบเลยครับอันนี้ เหนื่อยมาก
เอ้ยไข่มังกรยังเหลืออยู่
โอ้โหดูสภาพอะดูสภาพ โอ้เมื่อกี้นึกว่าด้านนะครับเพราะว่ามันออกช้ามาก โอ้โห แรงมากนะ เรามั่นคงนะปีนี้ไม่มี การผิดพลาดนะถือว่ายอดเยี่ยมฮะเราทำกันบ้านมาดี นี่ครับพลุทั้งหมดที่เราทำการจุดวันนี้นะ สำหรับพลุของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะประมาณนี้ทุกคนอลังการไหมถ้าอลังการก็ กดไลค์กดแชร์นะกดถูกใจกดติดตามไว้ฮะปีหน้าจะได้ไม่พลาดนะอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ คลิปจุดพลุปี สำหรับคลิปจุดพลุต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะโอ้มีเสียงอะไรแป๊บๆๆๆเนี่ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ